ปิ้ง นี่ นี่คืออะไรครับรู้ไหม นี่คือด้ามดาบโนดาชิ หรือว่าด้ามดาบนากามากินะครับ นี่ handmade นะจ๊ะ บอกเลยว่าชุดนี้ทำที่ไทยครับ หนังกระเบนตัดต่อนะครับ ฝั่งละสองท่อน แต่ว่าไม่เห็นรอยต่อเลยนะครับ ดูช้าๆนะครับ ดูช้าๆชัดๆ แบบเนียนๆ ชุด fitting เป็นทองเหลืองเกรดพรีเมียมชุบน้ำทองคำแท้นะครับ โอ้โห ธรรมดาซะที่ไหนเราหมุดล็อกเขาควายกันกระแทกสองจุดนะครับ ดัดแปลงมาจากดาบคาตานะโครงสร้างมารุนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาดูตัวฝักกันนะครับ นี่ นี่คือตัวฝักนะครับ กันกระแทกเขาควายสามจุดนะครับ ฝักเหลาเป็นทรงกลมนะครับ ทรงกลมส่วนท้ายหกเหลี่ยม เดี๋ยวมาดูกันว่าท้ายหกเหลี่ยมยังไง นี่เริ่มดัดเหลี่ยมขึ้นมาแล้วนะครับ ดัดเป็นเหลี่ยมขึ้นมาแล้วชวบ นี่ครับ เขาควายกันกระแทกท้ายฝักนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เหลาสไตล์ญี่ปุ่นแท้นะครับ อ่า นี่ฮะ ทรงนี้เลยนะครับ อื้อหือ กันกระแทกนะครับ เขาควายเต็มๆครับ แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย เชือกซาเกโอะเส้นใหญ่นะครับ แบบยาวนะฮะ มัดเพื่อเอาไว้ให้ใช้งานได้จริงโดยเฉพาะเลยนะครับ โอ้โห สุดยอด ถ้าใครชอบฝักดาบแบบนี้ก็สามารถสั่งทำได้เลยนะครับ สวยงามอร่ามตาดีแท้โอเค ปิ้ง ทีนี้มาดูฉบับเต็มกันนะครับ นี่เมื่อประกอบออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ รูปทรง โอ้โห ยาวมาก สุดเงื้อมือผมเลยนะครับ นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ความยาวรวมจากด้ามจรดปลายประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ฮะ fitting เป็นงานพรีเมียมนะครับ นี่ ทองเหลืองชุบน้ำทองนะครับ เขาควายกันกระแทก โอ้ มันไคลแม็กซ์ตรงฝักนี่นะฮะ นี่ ฝักเหลี่ยมครับ ท้ายฝักเหลี่ยมสวยงามมาก ชึบ นากามากิ ดาบสกัดทหารม้า สวยงามครับ โอ้โห ท่านใดสนใจอยากจะประกอบในรูปทรงแบบนี้ก็สามารถติดต่อร้านไทเคนชินของพวกเราเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ปิ้ง